เอาแล้วไง เทรนต์อาจเปลี่ยนใจอยู่ลิเวอร์พูลต่อแต่มีข้อแม้เดียว เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตกเป็นข่าวอาจเปลี่ยนใจอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแต่มีข้อแม้เดียว วันที่ 30 มีค68 สตีเฟน วอร์น็อกอดีตแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลเชื่อว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็กขวาคนสำคัญของหงส์แดงอาจเปลี่ยนใจอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป ถ้าได้รับสัญญาฉบับใหม่ที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงสุดในทีม ก่อนหน้านี้สื่อหลายสำนักพร้อมใจประโคมข่าวว่าเทรนต์บรรลุข้อตกลงย้ายไปเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ ลาลิกาสเปนแบบไม่มีค่าตัวด้วยสัญญา 5 ปีแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการออกมาจากทั้งสองฝ่าย ซึ่งล่าสุดวอร์น็อกออกมาแสดงความเห็นว่าทางเดียวที่จะรั้งให้เทรนต์อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปคือเรื่องของค่าเหนื่อยเท่านั้น ผมยังคิดว่ายังมีโอกาสที่เขาจะอยู่ต่อได้ ผมคิดว่ายังมีองค์ประกอบที่เขาน่าจะพูดว่า ถ้าคุณต้องการผมคุณต้องจ่ายเงินเพื่อผม เพราะว่าถ้าคุณนึกถึงเฟอร์จิล ฟานไดค์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ค่าเหนื่อยของพวกเขาตอนนี้สูงมากทีเดียว เนื่องจากเทรนต์เป็นเด็กท้องถิ่นเขาจึงไม่ได้รับเงินแบบที่พวกเขาได้รับและเขาคงคิดว่าโปรดจ่ายให้ผมตามที่พวกเขาได้รับซึ่งลิเวอร์พูลสามารถทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้นะ วอร์น็อกกล่าว ทั้งนี้ปัจจุบันนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของลิเวอร์พูลคือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์รองลงมาเป็นเฟอร์จิล ฟานไดค์ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และอันดับ 3 เทรนต์ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์